มาถึงแล้วค่ะกับร้านโรตีนะจ๊ะ ป้ายเขานี่คือป้ายร้านเขา จะอยู่ตรงนี้ นี่ ป้ายร้านเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็บรรยากาศภายในร้าน จะเป็นประมาณนี้เลย นะคะ อยู่ติดริมถนนแต่ว่าหาที่จอดรถได้ไม่ยากแล้วเราก็หาที่จอดรถได้ตรงข้างทางหรือว่าหน้าร้านได้เลย หรือว่าจะไปจอดปั๊ม ฝั่งตรงข้ามก็ได้นะ มีน้ำชามาเสิร์ฟ น่ารักน่าปุกปิกเอากลับบ้านมากแต่ไม่ได้เนาะเป็นชื่อร้านว่าบางบ่าวนะคะบางบ่าวประตูลอด นี่เมนูของเขา
อ๋อแล้วก็บอกแบบว่า
เมนูของเขาก็จะมีเครื่องดื่ม
ว่าเออ
โซดา
ว่าเวลา
เมนูเย็นเอ่ยอะไรเอ่ย
เดี๋ยวเรา
ปังปิ้งไส้เยิ้ม แล้วก็โรตีแป้งธรรมดาแป้งชาโค แล้วก็แป้งชาเขียวเลิศมากเลิศไม่ไหว
เราอ่ะ
แต่ร้านนี้เขาก็ควบรวมไปด้วยถ้าเกิดเธออยากจะมากินอาหารเขาเธอก็เข้ามากินได้เช่นเดียวกันกินข้าวเสร็จกินโรตีต่อจ้า บางบ่าวประตูลอด ชาที่เขาเอามาให้ก็ จะหน้าตาแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าชาหรือว่าน้ำเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าร้อน ร้อนร้อนเลย เหมาะกับวันอากาศร้อนๆแบบนี้ คูลแล้วก็ถ้าเกิดสั่งอาหาร เขาก็จะมีอันนี้มาให้เราสั่งอาหารนะคะ
แล้วบางเรื่อง
รอไม่นานเราก็ได้กล้วยช็อกมาแล้วนะคะราดช็อกมาแบบเน้นๆ ข้างในเห็นกล้วยไหมสุดๆเดี๋ยวมาดูอีก2อันว่าจะเป็นหน้าตาเป็นแบบไหน มาแล้วทั้ง3เมนูอันนี้น่าจะเป็นเมนู โรตีตบ แล้วก็โรตีกรอบ นะคะมาพร้อมกับนมข้นหวานแล้วก็น้ำตาล แล้วก็กล้วยช็อก นะคะเน้นๆแบบนี้เลย เน้นๆมา อุ๊ย กล้วยช็อก คือแป้งเขา ไม่ของนุ่ม แต่แป้งกรอบก็อร่อย คือแนะนำ แป้งกรอบกับ แป้งตบ หรือว่าแป้งนุ่ม ทำความอร่อย เหลือก็อยู่นิดหน่อย เดี๋ยวค่อยจัดการทีหลัง เมื่อเราจบที่โรตีแต่เพื่อนของเราไม่จบที่โรตีนั่นหมายความว่า อ๋อ นั่นหมายความว่า เราต้องมาเดินตลาดต่อจ้ะ ส่วนลูกหูลูกตา อันนี้คือ ตลาดท่าเรียนนะทุกคน ถ้าทุกคนอยากมานะคะ
กินมาก
อันนี้อะไรอ่ะ มันฝรั่งทอดกรอบ
กะรือโป๊ะมันคือกะรือโป๊ะ
อ๋อกระรือโปะ
มันคือของใต้ มันคือปลา
มันคือปลาเกียบ
ทำมาจากปลา
เอาไงเพื่อน เพื่อน move on ว่ะ เพื่อน move on เพื่อนจะกินเหรอ เพื่อนเหมือนกินโรตี3ชิ้นไม่แก้ไม่อิ่ม โดนเราแย่งกินหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนนี้เราเลยต้องมาเดินตลาดกับเพื่อนนะคะเราขอไปเดินตลาดก่อนละกัน แต่คิดว่าดิฉันน่าจะไม่ได้อะไร เนื่องจากว่า กินไปเกินแคลอรี่ที่ควรจะได้ในวันนี้แล้วนะฮะ อุ้ยเยลลี่องุ่นเคียวโฮ
ว่าถึงกิน
ใช่
ข้างในได้ใช่ปะ
ใช่
ไข่ปลาทอด
ไข่ปลาทอด เธอของกินเยอะมาก บอกเลยว่าของกินเยอะมาก ไปดีกว่าไปตั้งใจเดินก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาบอกผลลัพธ์
ไทยเขาเรียกว่าอะไร
อะไรอ่ะ ไม่รู้จัก
เลยแต่นมดอกโดนร้อนๆเลยขนมดอกโดน
ดอกโดน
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 ใส่ไข่ลูกหนึ่ง
ใช่
อยากชิมไหมขนมดอกโดน
ขนมดอกโดน
คนมาจากกรุงเทพ
15 บาทค่ะ
จ่าย
ไม้เท่าไหร่คะ เอาไม้หนึ่งค่ะ ไข่ปลาทอด มันคือไข่ปลาทอด ใช่ไหมคะ ไข่ปลาตะเพียนทอด
เป็นน้ำของทะเลน้อยพัก
อ๋อ กินเปล่าๆไม่ต้องจิ้มอะไรเลยใช่ไหมคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ วุ้นกะทิแบบน่ากินเวอร์
เป็นยังไงอะ ข้างล่างมันจะเป็นแป้งนิ่มๆอะค่ะ แล้วก็ข้างบนจะเป็นหน้ากะทิ
ขนม กรวย
ลองไหม
ได้ เท่าไหร่คะ เอา10 บาทถุงหนึ่งค่ะ และ ในเมื่อตลาดหนึ่งมันยังไม่พอใจ มันก็ต้องเดินมาตลาดสองจ้า ซึ่งตลาดนี้ใหญ่กว่าเยอะ เหมือนเป็นแบบ เทศกาลนะเธอ นี่ ตลาดนี้จุใจอยู่ตรงข้างๆกำแพงเมืองเก่าเลย แล้วเพื่อนก็เดินดุยๆ ทั้งที่เพื่อนบอกว่า จุกแล้ว จุกแล้วไม่มีอยู่จริง นะคะ เธอมันเยอะแล้วคนพลุกพล่านฉันอาจจะถ่ายให้เธอไม่ได้ทั้งหมดนะ จุดนี้ ข้าวเหนียวสองดัง กรอบๆอ๋อได้นะ
เอาไหม
ไม่เคยกินอ่ะ
เอาอันหนึ่งค่ะแผ่นละ20กูซื้อบ้างวะ
โอเค อ๋อ มันคืออยู่ในหม้ออันนั้นน่าจะอร่อยนะเพราะว่าเป็นแป้งกรอบๆสีสวยเชียว เพียงแค่20 บาทเท่านั้น
เหนียวเลย
ข้าวเหนียวมาย่างให้กรอบ
อ้าวแล้วของกูถึงเหรอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยกระเป๋าตะมูทำ
อันนี้แม่กูต้องชอบแน่ๆเลย แต่แม่กูไม่ได้ใช้ อุ๊ยอันนี้แม่กูก็ต้องชอบแน่ๆเลย แต่แม่กูไม่ได้ใช้ <laughs> แต่ซื้อไปนะก็เอาไปเก็บไง
ไม่นี้ว่ะ โรงเรียนอะไรโมกลานประชา
โรงเรียน
สรรค์
โมคลานประชาสรรค์
รูปอะไรอ่ะ
รูปคนแคะไง รูปตาเท่า
กัปตันอเมริกาปะ
เออใช่ อ๋ออันนี้เป็นสองตัว เธองานละเอียดนะเอาจริง
คือเขาถือฝักช็อกโกแลตเหรอ
ใช่มือดีหมดเลยเลิศ
ขนนะฮะทยอยขนก็ขนได้นะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ยังขายได้อยู่นะฮะก็ยังมีลูกค้าเดินขยับ
หลาดกำแพงเมืองคอน มึง
จาก
มันต้องโดนว่ะ
1 ทุ่มอาจจะถึง5 ทุ่มนะครับ
น่าจะแป้งทอด
เพราะว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยเวลามาเที่ยวนะครับ
มันคืออะไรอะคะ
ก็จะมาดึกนะครับ
แม่กับเจ้ากล้วยน้ำว้าน้อง
แต่
ได้
สินค้าของพ่อค้าแม่ค้าเราเนี่ยหมด
เท่า
ลอง
เร็ว
ไหร่ขายไงคะ
นะครับ นะฮะ
สี่ชิ้น20
ดังนั้นนะครับ
เอาสี่ชิ้น สี่ชิ้น 20
ตอนนี้เราก็เลยไม่อยากยังไม่ถึง3 ทุ่มเนี่ยให้ มาชิม
คือขนมปะดานะคะ
นะครับ ก็ ดังนั้นนะครับก็อย่ารีบ
ยัง เอาอันนี้อันนึงค่ะ
เอาเลยค่ะ
อ๋อได้ ไม่ใส่ค่ะ ขนมขี้หมอด5 บาทค่ะ
น้องมันเดี๋ยวนี่
5 บาท ตอนนี้เราได้ของที่ควรจะซื้อมาพอสมควรแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไป unbox กันว่าเราได้อะไรมาบ้างทั้งที่เราบอกว่าอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขนมคืออะไรโรตี3อันนั้นไม่เพียงพอ มันยังไม่ถึงใต้มัน นี่ถึงใต้นี่ มาค่ะ กลับมาจากตลาดแล้ว ซึ่งเพื่อนก็คืออิ่มแล้ว <laughs> แล้วเพื่อนก็คือยุแยงตะแคงรั่วให้ซื้อเยอะมากทั้งที่ฉันบอกว่าฉันจะไดเอทแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อแบบว่าการมาถึงภาคใต้ที่แท้ทรูนะคะ ที่นครที่แท้ทรู เราก็จะได้สิ่งของเหล่านี้มา นี่คือของที่เราได้มา ซึ่งอย่างแรกที่เราจะลองเลยก็คือ แทนชื่อว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว แต่เราคิดว่ามันคือแป้งทอด
ขนมดอกโดน
ขนมดอกโจน ขนมดอกโจน ที่เราคิดว่ามันคือ
มีส่วนผสมของแป้งไข่
แป้งไข่ แป้งกับไข่
แป้งกับไข่แล้วก็มีมะพร้าวโรยหน้า
แป้งกับไข่แล้วก็มีมะพร้าวเลยนะ แค่นั้นเลย ข้างในไม่ได้มีไส้อะไรเลย ขอกินมะพร้าวหน่อย โอ้
อร่อยนะ
เออ อร่อย
ไม่ชอบ
อ๋อ เคยกินแล้วเหรอ
เคยกินดิ
โอ้ อร่อย มะพร้าวมันจะเค็มๆ
ตัดกับ
ตัดกับแป้งหวานๆ แต่แบบไม่ได้หวานมาก อร่อย แต่เขาใส่มะพร้าวค่อนข้างน้อย <laughs> ถ้าเทียบกับปริมาณแป้งแล้ว ไม่น่าจะพอ ขออีกคำ อร่อย โอ้ แปลก แปลกใหม่ อันนี้ดี อันนี้ควรลอง อร่อย ดอกโดน ถัดมา กินอะไรดี
น้ำลูกเนียง
อ๋อ นี่ ไข่ปลาทอด เขาบอกเป็นไข่ปลาอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ อยู่ในคลิป
แป้งเหรอ
ไข่ปลาทอด ซึ่งปกติเรากินปลาไหม ไม่ แต่ว่าเห็นแล้วมันก็คือต้องลอง เนาะ ไข่ปลาทอด ขอกัดนิดนึงอ่ะ เค็มเค็ม มันมัน แต่ว่าไม่ใช่สายนี้จริง ถัดมา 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 ก็ของหวานอีกเช่นเดิม ทำไมคนภาคใต้ชอบกินของหวานเหรอ ไม่ เพราะว่ามีแต่ของหวานให้เราซื้อ
ข้าวเหนียว กูจำได้
ข้าวเหนียวกรอบ ข้าวเหนียวกรอบ
อ่านกูขอกินได้ไหม
เฮียกรอบจริง กรอบจริง
อาจจะมีทรายปนด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เขาบ้านมาดินกระเด็น
นี่ข้าวเหนียวกรอบ
กรอบ
กรอบจริง กินเพลินๆอารมณ์เหมือนกินขนมถุงอ่ะ เหมือนกินขนมถุง
หวานนิดหน่อยนะ เค็มด้วยมันมีกะทิ
หวานนิดนึงแล้วก็เค็ม
มัน
ก็เคี้ยวเพลินๆอันนี้เคี้ยวเพลินๆเคี้ยวเพลินอยู่นะ
แต่กูไม่ชอบว่ะ มันหวานน้อยไปหน่อย
หวานมากกว่านี้มันจะ
แต่กรอบจริง ASMR
นี่มาอยู่นี่ <laughs> คือถ้าเอใช่มาตรงนั้นแต่ว่าไม่อยู่ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวกินต่อ อันนี้อร่อยอันนี้ได้
กรอบจริง
ไม่เลี่ยนด้วย ถัดมาอันนี้เราว่ามันคือแป้งทอดว่ะ มันคือขนมแป้งทอด
มาเขาบอกเป็นแป้งแล้วก็มีส่วนผสมของกล้วยข้างในมีไส้มะพร้าว something
โอ้เขาบอกละเอียดขนาดเลยเหรอ
เออมึงไม่
เราไปด้วยกันเหรอเราไปด้วยกันหรือเปล่า
มีไส้บ้างแบ่ง
อ๋อมีไส้ด้วยแต่ว่า เอาอันใหม่ดีกว่าเพราะว่าไส้มันอยู่นี่
เป็นแป้งมีกล้วยไส้มะ
ข้างในเป็นไส้ไส้เหมือนไส้แบบ สอดไส้มะพร้าวอ่ะมะพร้าวขนมเบื้อง
เขาบอกมะพร้าว
เหมือนมะพร้าวขนมเบื้องอ่ะขนมแบบไส้เค็มอ่ะ
เหมือนมีพริกไทยปะ แสบลิ้นอะ
มันคือขนมเบื้องไส้เค็มไง มันคือขนมเบื้องไส้เค็ม
แต่แป้งมันหยุ่นๆนะ
แต่แป้งมันหยุ่นๆกินกับขนมเบื้องเถอะ ไม่ผ่าน
อย่าบอกว่าไม่ผ่าน
อ๋อ
แล้วแต่ความชอบ
แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความชอบ
โบราณ
แต่ฉันขอผ่านฉันขอผ่าน แล้วก็ขนมกรวย ซึ่งไม่กล้าแบบว่าไม่กล้าถามแม่ค้าใหม่เลยว่าแบบขนมอะไรนะคะ ขนมกรวย เขาบอกมันคือแบบเหมือนกะทิ แล้วก็อะไรสักอย่างซัมติงจำไม่ได้
ข้างบนเป็นกะทิข้างล่างเป็นวุ้น something ปะ
โอ้ เพื่อนปึกมากเวอร์ ตอนใช้สมองที่ทำงานเหรอไม่มี
ไม่มีไอ้เหี้ย
คือเขากินกันยังไงก่อน
ไม่รู้แกะออกมาปะไม่น่าแกะว่ะดูดหรอก
ไม่น่าดูด เฮ้ยนี่มัน ปรสิต
มันก็วุ้นๆเหมือนที่เรากินขนมเทียนแก้วปะ
นี่มันปรสิตล้างโลก
ข้างบนเป็นหน้ากะทิ กูให้มึงแดกก่อนเลย
เหมือนขนมถ้วย แป้งเหมือนแป้งขนมถ้วย
อร่อย
อร่อยเลยเหรอ ใช้คำว่าอร่อยเลยเหรอ คือขนมถ้วยในรูปแบบกลวยที่แป้งข้างล่างอะเยอะ สำหรับอีฮัน สรุปอร่อยไหม <laughs> ทำท่านั้น สำหรับอีฮันที่ฉันว่าไม่ <laughs> กินอย่างนี้ก็คือกินขนมถ้วยเถอะเนาะกินขนมถ้วย แป้งกำลังพอดีแล้วก็ ขนม อะไรก็ไม่รู้
เออ
ภาคใต้
แม่ สมัยก่อนตอนแม่เด็กๆเลยอ่ะซึ่งตอนนี้แม่60กว่าละ
ขนมเด็กๆของแม่ แกะไงก่อนเราจะฉีกหมดเลยแล้วกัน
มันต้องฉีกแล้วมันก็ต้องเทให้มันร่องลงไปเออเปิดข้างบนนั่นแหละเปิดข้างบน
เขาแถมผมคนขายมาด้วยอ่ะ คนขายแถมผม เปิดข้างบน
เปิดไอ้ที่รอนกระดาษนั่นแหละเออหรือมันไปแกะข้างล่างวะ เออไม่รู้แกะ
เปิดข้างบน อ๋อ
มันเป็นน้ำตาลอะไรปะเดี๋ยว
เออเป็นน้ำตาลมันเป็นผงผง ผงผงน้ำตาล เราก็เทใส่ปาก รสชาติแปลกใหม่ เปิดโลก ไม่เคยเปิดโลกมากขนาดนี้เปิดโลก
กูเคยชิมของแม่แต่
มันเหมือนแป้งผสมน้ำตาลแต่น้ำตาลน้อยมากแป้งเยอะกว่า
งาไหมมีอะไรปะ
อืม แต่พอกินเยอะๆแล้วอ่ะเปิดโลก
บรรยาย
ยังไงก็เปิดโลกอยู่ดีอ่ะ
บรรยาย
นั่นเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อนเลยจริงๆ
อืม
เอาจริงๆก็เพลินนะแต่มันคือแป้งผสมน้ำตาลผสมถั่วงาอะไรประมาณเนี้ย อืม ก็ดีนะ อร่อยสมเป็นขนมเป็นขนมโบราณอันนี้ของเป็นขนมโบราณ
โบราณ
อันนี้อร่อย เก็บไปกินต่อได้ สะดวกพกพาง่าย <laughs> รักโลกแต่ว่าเขา
ราคาน่ารักด้วยกี่บาท
5 บาทจ้ะ
อืม
5 บาทเท่านั้น แล้วก็อีกอันหนึ่ง สุดท้ายและที่ได้มา ลูกเนียง
ขอบคุณที่เรียก
อุ้ย ในที่สุดก็เรียกถูกสักที ลูกเนียง ซึ่งถามว่ามีมีดแกะมันต้องใช้มีดแกะไหม
อืม
ซึ่งไม่มีมีด <laughs> แต่เพื่อนบอกให้ซื้อมาหรอ
พรุ่งนี้ ใช่
ยังไง
เพราะว่าเรา
เราจะลองใช้ฟันกัดดู
กิน <laughs> มันต้องแกะเหมือนสตออะด้านข้างอะแงะฝามันออกมา
โอ้ขมมากฝา
กูไม่เคยเห็นฝักมันเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นยังไง
โอ้
อืม
แกะออกมาแล้ว มันน่าจะเอาไว้กินกับน้ำพริกมันคือลูกที่กินกับข้าววันนี้เลยเว้ย
แต่ใหญ่กว่า
แต่ใหญ่กว่า
อันนั้นมันเหมือนกำลังงอกปะ มันเป็นต้นอ่อน
งั้นก็เดารสชาติได้เลยเพราะว่าวันนี้กินกับข้าวไปแล้วเป็นมื้อเย็น
กูว่าน่าจะเข้มข้นกว่า เหม็นกว่าปะ รีวิวดิ
ฝาด ฝาดเหม็นเขียว ฝาดแล้วก็เหม็นเขียว คือไงต้องไปต้มก่อนเปล่า
ไม่ต้องเข้าเขา
เพื่อนเขากินกันอย่างเงี้ยหรอ เขากินกับอะไรอ่ะ
น้ำพริกไง
พริกเหี้ยอะไร <laughs> ใครจะไปกินได้ วันนี้ลูกที่กินอ่ะ เหมือนกินสตอ
มันเป็น เออ
รสชาติ ต้องคนชื่นชอบมะระ ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบมะระ คุณจะกินอันนี้ได้ เพราะว่า มะระกับสตอ ขมมากอ่ะฉันอาจจะกินผิดวิธีว่ะ
มันต้องกินกับน้ำพริก
ฉันว่าเพื่อน เพื่อนฉันเชื่อไม่ได้จริงๆไปละถ้ายังไงวันนี้ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง <laughs> พรุ่งนี้จะเจอกันอีกเหรอใช่พรุ่งนี้จะเจอกันอีกพรุ่งนี้เราจะอัดคลิปอีก ไม่มีใครดูแล้วก็จะลง
เออ
โอเคนะบ๊ายบาย
มีเพื่อน